สวัสดีครับเอาบรรยากาศช่วงเย็นๆมาฝากครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่ แถวชนบทของจังหวัดระยองครับ ช่วงยามเย็นๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆมาฝากครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะฮะ ก็อยู่อยู่แถวบ้านที่ผมอยู่นี่แหละครับ นี่ก็สวนข้างบ้านฮะ ก็ มะละกอ พอได้กินอยู่ฮะมะละกอ สวน สวนย่อม ผสมผสานกันไปฮะ ใส่กระถางไว้มั่ง ที่มันน้อยฮะพี่น้อง ก็เลยปลูกผสมผสานกันไป อันนี้เขาเรียกผักอะไรผักกันจองเหรอ ผักกันจองครับ อ่ามันอยู่ทุ่งนาแต่เรามาแปรสภาพให้มันอยู่ไอ ในบ้าน นี่นะฮะ ใส่บ่อไว้ ปลูกกำลังขึ้นแล้วฮะกำลังสวยเลยหนุ่ม ขึ้นกำลังสวยงาม อ่ามีฮอตต้นกระโดนนะครับเนี่ย <laughs> กินกับลาบกุ้งเนี่ยต้นกระโดน อันนี้ต้นมะละกอตัวนี้ใหญ่มาก ปูนปลายริบลิ่วเลยนู่น อันต้นมะนาว น้อง อ้าว หันมาทางนี้ อ้าว กำลังปลูกปอกขนุนอยู่พอดีเลยฮะขนุนนี้ลูกอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง หอมหวาน น่ารับประทานครับพี่น้องขนุน นี่ น่ารับประทาน หวานอร่อย ลูกนี้ห้าโลได้มั้ง นี่สวนข้างบ้านนะพี่น้องเด้อ มะม่วงก็มีช่อแล้วต้นเล็กๆ ใส่กระถางไว้มั่ง ก็ทุเรียนครับเพิ่งเอามาปลูกฮะสองปี <laughs> กำลังขึ้นเขียวเลย ส่วนข้างบ้านนะครับพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ไปหาปูหาปลาทางไหนก็เอาบรรยากาศ ในสวนนะฮะมาฝากครับพี่น้อง นี่ก็ใส่กระถางไว้ใส่กระถางแฟนไว้ อันนี้หัวมันนะครับพี่น้อง หัวเบลอเลยเนี่ยขุดไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้กิน ยังไม่มีเวลากิน เขาเรียกว่ามันเลือดครับพี่น้อง มันเลือดนก มา มาทางข้างทางนี้ก็มาปลางครับพี่น้อง ลูกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ออกช่อช่วงแรกๆก็ฝน ฝนตกทับ ก็มีมั่งปรับปลายฮะ ลูกมะปราง ใกล้จะแก่แล้วจะสุกแล้วครับ อ่ารุ่นแรกฮะรุ่นสองกำลังออกช่อมา ส่วนข้างบ้านก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ ที่มาเบิ่งมาชมแล้วก็ได้ เป็นแรกก็บ่ได้เลื่อนผ่านกันสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ